เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านปลัดกระทรวง ท่านผู้สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งสสที่ผ่านมาครับ เราได้ร่วมกับเครือข่ายลดบริโภคเค็มนะครับ ในการสนับสนุนนะครับให้เกิด การรณรงค์ให้ความรู้สาธารณะนะครับในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่มีโซเดียมสูงนะครับนอกจากนี้นะครับยังได้ผนวกเอาความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาที่ถูกต้อง เพราะว่ายาเองก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้อาหารลดโซเดียมนะครับให้ประชาชนสามารถปรับสูตรอาหารผ่านเครื่องมือเครื่องไม้ที่เป็นนวัตกรรมที่เราช่วยกันพัฒนามานี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเสริมนะครับ ก็ขอสนับสนุนนะครับให้ ไตนะครับตลอดจนมีความรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพครั้งนี้นะครับนะฮะก็เราสามารถช่วยกันผลักดันได้นะครับทำให้ประชาชนสุขภาพดีไปด้วยกันผ่านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพแล้วก็ยังร่วมกันสนับสนุนเชิงวิชาการนะครับ แล้วก็ยังร่วมมือนะครับให้ภาคประชาชนประชาสังคมทำงานนะฮะเพื่อให้สุขภาพของคนไทยดีขึ้นตามลำดับครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านดรนายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วมนะครับรองผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ แถวตรงกลางชิดเข้ามาตรงกลางได้เลยนะครับ ใครที่อยู่ริมซ้ายและริมขวานะครับ ขยับเข้ามาตรงกลางได้เลยนะครับ เดี๋ยวรูปนี้ขอแบบนิ่งๆสักหนึ่งช็อตก่อนนะครับ ได้นะฮะ กล้องกลางนะครับ เดี๋ยว เรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเปิดตัวโครงการคนไทย 7.2 ล้านคนรู้ค่าความเสี่ยงโรคไตภายใต้โครงการป้องกันโรคไตอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับเรียนเชิญทุกท่านเยี่ยมชมบูธบริเวณด้านหน้าได้เลยนะครับถือว่าเสร็จสิ้นในส่วนพิธีการแล้วผมสุพนันท์ ฤทธิ์มนตรีลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ปล่อยให้อ้วนเกินไปยาแก้ปวดกินนานทำร้ายไตงดเหล้าบุหรี่ยิ่งดีความดันโรคไตนั้นจะไม่เยือน กินเค็มให้มันน้อยๆอร่อยอร่อยดีดีช่วยลดความเสี่ยงที่มีคุมความดันให้ดีต่อไตกินเค็มให้มันน้อยๆอร่อยอร่อยดีดีคนเป็นเบาหวานโร ระวังไว้น้ำตาลขึ้นสูงเมื่อไรโรคไตนั้นจะไม่เยือนลดเค็มลดเค็มลงหน่อย อย่าปล่อยให้อ้วนเกินไปยาแก้ปวดกินนานทำร้ายไตงดเหล้าบุหรี่ยิ่งดี ความดันเบาหวานนั้นควบคุมให้ดี ดูแลตัวเองไว้จะไม่เป็นโรคไต กินเค็มให้มันน้อยๆ อร่อยอร่อยดีดีๆช่วยลดความเสี่ยงที่มีคุมความดันให้ดีต่อไต กินเค็มให้มันน้อยๆ อร่อยอร่อยดีดีๆคนเป็นเบาหวานระวังไว้น้ำตาลขึ้นสูงเมื่อไรโรคไตนั้นจะไม่เยือน กินเค็มให้มันบุหรี่ยิ่งดี ความดันเบาหวานนั้นควบคุมให้ดี ดูแลตัวเองไว้จะไม่เป็นโรคไต กินเค็มให้มันน้อยๆ อร่อยอร่อยดีดีๆช่วยลดความเสี่ยงที่มีคุมความดันให้ดีต่อไต กินเค็มให้มันน้อยๆ อร่อยอร่อยดีดีๆคนเป็นเบาหวานระวังไว้น้ำตาลขึ้นสูงเมื่อไรโรคไตนั้นจะไม่เยือน กินเค็มให้มันน้อยๆ อร่อยอร่อยดีดีๆช่วยลดความเสี่ยงที่มีคุมความดันให้ดีต่อไต กินเค็มให้มันน้อยๆ อร่อยอร่อยดีดีๆคนเป็นเบาหวานระวังไว้น้ำตาลขึ้นสูงเมื่อไรโรคไตนั้นจะไม่เยือน ลดเค็มลดเค็มลงหน่อย อย่าปล่อยให้อ้วนเกินไปยาแก้ปวดกินนานทำร้ายไตงดเหล้าบุหรี่ยิ่งดี ความดันเบาหวานนั้นควบคุมให้ดี ดูแลตัวเองไว้จะไม่เป็นโรคไต กินเค็มให้มันน้อยๆ อร่อยอร่อยดีดีๆช่วยลดความเสี่ยงที่มีคุมความดันให้ดีต่อไต กินเค็มให้มันน้อยๆ อร่อยอร่อยดีดีๆคนเป็นเบาหวานระวังไว้น้ำตาลขึ้นสูงเมื่อไรโรคไตนั้นจะไม่เยือน กินเค็มให้มันน้อยๆ อร่อยอร่อยดีดีๆช่วยลดความเสี่ยงที่มีคุมความดันให้ดีต่อไต กินเค็มให้มันน้อยๆ อร่อยอร่อยดีดีๆคนเป็นเบาหวานระวังไว้น้ำตาลขึ้นสูงเมื่อไรโรคไตนั้นจะไม่เยือน ลดเค็มลดเค็มลงหน่อย อย่าปล่อยให้อ้วนเกินวางไว้น้ำตาลขึ้นสูงเมื่อไรโรคไตนั้นจะไม่เยือน งดเหล้าบุหรี่ยิ่งดี ความดันเบาหวานนั้นควบคุมให้ดี ดูแลตัวเองไว้จะไม่เป็นโรคไต กินเค็ม